กรรมอีกมิติหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จัก ทางเกิดของกรรม ก็คือกรรมนั้นเกิดทางกายทางวาจาและทางใจ เกิดทางกายเรียกว่ากายกรรม กายทุจริต กายสุจริต เกิดทางวาจาก็เรียกว่าวจีกรรม วจีทุจริต วจีสุจริต ถ้าเกิดทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม มโนทุจริต มโนสุจริต ก็มีทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน กายกรรมที่เป็นทุจริต คือทำอะไรชั่วๆหยาบๆ ชอบที่จะ เบียดเบียนชีวิตสัตว์ฆ่าสัตว์ชอบ ที่จะลักขโมยชอบที่ประพฤติผิดในกาม นั่นเป็นกายทุจริต ถ้าเว้นก็เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนั้นก็เป็น กายสุจริตแล้ว เป็นสุจริตกรรม ถ้าวาจานั้นมีสี่อย่าง วจี ทุจริตก็มี พูดเท็จ พูด ส่อเสียดไอ้แตกแยกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ แต่ถ้าเป็นวจีสุจริตก็ <coughs> เป็นสิ่งที่ดีนะ พูดมีสัจจะความจริง พูดสมานสามัคคี พูดคำที่ไพเราะอ่อนหวาน แล้วก็พูดสิ่งที่เป็นอรรถเป็นสาระเป็นประโยชน์ ใจล่ะทำอย่างไร ใจก็ต้อง คิด ละโลภโกรธหลง นั้นเป็นใจที่สุจริต ถ้าคิดนะมีแต่โลภโกรธหลง อันนั้นก็เป็นมโนทุจริตแหละ เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะ ใจนี่สำคัญ กายทำก็ต้องใจสั่งไปด้วย วจีกรรมก็ ใจต้องสั่งไปด้วย เพราะฉะนั้นกรรมสามอย่างนี้คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต้องให้ดีเข้าไว้แล้วจะดี นะแน่นอน ทำดีได้ดีแน่